สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปวิชารักการอ่านเหมือนเดิม เล่มของเราอ่านให้แม่ฟัง วันนี้เราจะมาอ่านหน้าที่ 18 สระเอ สระเอ ต่อไป ปลอเอเปร ปลอเอเปรสะกดว่า ปอปอลอลออเอเอปลอเอเปร ต่อไปทออะทะ ลอเอเล ทะเล ปลอเอเปร เปร ขออาขาปอเอเปไม้จัตวาเป๋ ขาเป๋ ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ ยอโอโย ยอเอเย โยเย หออาบอหาบรอเอเรไม้เอกเร หาบเร จอจอรออะระขอเอเขไม้โทเค จอระเค คำนี้อีกครั้งนะคะเด็กๆจอจอรออะระขอเอเขไม้โทเค อ่านว่า จอจอรออะระขอเอเขไม้โท เค เหมือนเดิมวันนี้เด็กๆอ่าน สระเอหน้าที่18แล้วก็อัดคลิปส่งมาในไลน์ของเรานะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ